เพื่อน high five high five high five ฮู้ฮู้ high five high five แมวจากไหน high five double kick กระโดด double kick double kick เลย ไปทางนี้เหรอ ถูก ต้องโหลดโซน โหลดโซนแป๊บเดียว ดีกว่าโหลดอุโมงค์ กว่าจะถีบซะหน่อย รอไปครับ นิดเดียว นิดเดียว เฮ้ยครึ่งแล้ว เฮ้ยแกแต่ละครับผมจะได้กลับบ้านกันพักผ่อนหย่อนใจที เฮ้ย มาแล้ว เห็นนะ มาเร็วสิครับ โอเค เสียงเกมมาแล้ว ชุบชุบออเดอร์แซแบง แล้วเขามายืนทำไมเนี่ยแล้วก็
One side.
เอาส้นตีนมา ซิก้าซิก้าอยู่ไหน ต้องการซิก้า โอเค
This can't be good for me, but I feel great.
ถึงบ้านแล้วแววถึงบ้านแล้วแวว Don't target press A to hide your weapon ต้องไปไหน ก็มาแล้วนี่ไง
Man, what these game developers won't do for a buck. <laughs> At least it's educational.
ออกไป เนี่ยมาแล้ว
You ain't coming in.
เราต้องแต่งตัวเป็นนี่ด้วย
Guns don't kill people, I do.
ผมกลับมาแล้ว
Why the hell are you back here if you didn't do everything I told you to?
อะไรนะ แคสฮะ อ๋อ เอาไงเดี๋ยวเนี่ย อือหือ เอากูสักไกลเลยนะ แล้ว save ที่แล้วอ่ะ อย่าบอกนะ ไงล่ะ Main Street นี่ตรงไหนวะ โอ้ โอ้ เฮ้ย โถ่เฮ้ยทำไมไม่รอบคอบเลยล่ะ Shit. I feel so shit. I feel so shit. Monday Swensen เสียงเกมมาแล้ว โหนายอ่ะแทนที่นั้นจะโอ้โห ไกลเลยอ่ะ เอ้า กูมาจากนี่ใช่ไหม ขอฆ่าแม่งหน่อย แคสโซลีนอยู่ไหน โอ้ไป <laughs> เราจะช่วยเขาดีไหมครับ อุ้ย ไม่แบว ช่วยเขาด้วย
That's the ticket.
เดี๋ยว มาช่วยผมแล้ว ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายแล้วมั้ง ลาก่อน ทำไมขาสั่น หายสั่นยัง หายสั่นยัง หาเรื่องคนเหรอครับลมไม่เดว่ะ เฮ้ย ตกลงมันยังไงอยู่เนี่ย คุณกลับไปเหรอ ขอจบคลิปเพียงนี้นะสวัสดีครับ